สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการเศรษฐศาสตร์เพื่อประกอบธุรกิจอาหารนะครับ โดยคุณครูเขมนะครับ สำหรับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์เพื่อประกอบธุรกิจอาหารเนี่ยก็เป็นแนวความคิดในการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ย มีการพัฒนารูปแบบแล้วก็การบริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจอาหารเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เราจะเห็นได้จากว่าโดยเฉพาะในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่หรือว่าเป็นเจ้าหนึ่งเลยในโลกใบนี้นะครับที่ ทำธุรกิจอาหารเนี่ยทั้งเพื่อการส่งออกก็ดีนะครับหรือมีการแปรรูปแล้วก็รวมทั้งมีธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบในการทำธุรกิจอาหารเนี่ยส่งออกไปยังที่ต่างๆของทั่วโลกเนี่ยมากมายเลยนะครับทำให้ในปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการหรือว่าในวงการอุตสาหกรรมธุรกิจอาหารของประเทศไทยเนี่ยต่างก็ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญในการพัฒนาแนวคิดหรือว่าในการพัฒนายอดหรือว่าในการพัฒนาต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมในเรื่องของธุรกิจอาหารเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจนทำให้ในปัจจุบันเนี่ยความก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีก็ดีหรือความรู้ความชำนาญต่างๆของธุรกิจอาหารเนี่ยก้าวไกลไปเลยนะครับแต่ในเมื่อเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เราก้าวไกลไปแล้วเรามีในเรื่องของแนวคิดเรามีในเรื่องของ เทคโนโลยีพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักเกี่ยวกับตัวของทฤษฎีแล้วก็เกี่ยวกับตัวของศาสตร์ที่เราจะนำมาใช้ในการประกอบธุรกิจอาหารด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายๆศาสตร์ที่ถูกประกอบเข้าด้วยกันหรือผู้ประกอบการเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้หลายๆศาสตร์ในการที่จะประมวลเข้าด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอาหารแต่ศาสตร์ศาสตร์หนึ่งหรือความรู้ความรู้หนึ่งที่เราคุ้นเคยกันดีและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับก็คือศาสตร์ในทางเศรษฐศาสตร์ของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรจากที่เราได้ศึกษาแล้วก็จากตัวบทของหลักทางเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเป็นการใช้ หรือเป็นแนวคิดเป็นหลักของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดของมนุษย์เราเนี่ยหรือของโลกเราใบนี้เนี่ยที่มีอย่างจำกัดเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด ความหมายของธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารนะครับอย่างความหมายแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มหรือกำลังการผลิตอาหารโดยมีวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับ อยากให้เข้าใจในเรื่องของกำลังการผลิตอาหารตรงนี้เนี่ยอันเนี้ยคือเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์อย่างสิ้นเชิงเลยก็คือว่าเรามีความจำกัดในเรื่องของทรัพยากรเรามีความจำกัดในเรื่องของกำลังการผลิตอาหารเรามีความจำกัดในเรื่องของต้นทุนแรงงานก็แล้วแต่แต่เราจะใช้ความจำกัดนั้นเนี่ยมาเพื่อทำให้ได้เกิดการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยโดย1อันดับแรกเลยที่ เกิดแนวคิดนี้ขึ้นมาก็คือเลี้ยงประชากรในประเทศอย่างเพียงพอทุกประเทศเนี่ยต่างมีเป้าหมายสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ในเรื่องของธุรกิจอาหารเนี่ยแน่นอนปากท้องหรือการบริโภคของคนในประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นแนวคิดนี้นะครับความหมายของธุรกิจอาหารก็คือเรามีธุรกิจอาหารที่ใหญ่โตขึ้นมีกำลังการผลิตอาหารที่มากขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์คือข้อ1เลยเพื่อเลี้ยงประชากรในประเทศให้มีการกระจายอาหารหรือได้รับอาหารอย่างเพียงพอให้ได้รับสิทธิ์หรือได้รับปริมาณอาหารอย่างเพียงพอนะครับไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายใช้สอย หรือการนำมาบริโภคในครัวเรือนก็แล้วแต่นะครับ 2 เมื่อเราเลี้ยงประชากรในประเทศเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาดูเรื่องของการส่งออกหรือการเพิ่มรายได้ให้กับประเทศอันนี้มันเป็นเรื่องของการค้าแล้วครับว่าโอเคล่ะในประเทศเราเนี่ย เพียงพอต่อความต้องการและเพียงพอต่อการเลี้ยงประชากรในประเทศและต่อไปเราก็จะ นำสิ่งที่เหลือจากการผลิตเนี่ยออกไปจำหน่ายเพื่อหารายได้ให้กลับเข้ามาในประเทศของเราและปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประเทศไทยของเราก็เป็นประเทศที่นำ หรือส่งออก ธุรกิจอาหารเนี่ยหรือวัตถุดิบอาหารหรือกระบวนการแปรรูปอาหารต่างๆเนี่ยมากเป็นอันดับต้นๆของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่เรา ส่งออก มากที่สุดก็อาจจะเป็นในเรื่องของอาหารทะเลนะครับอาหาร frozen อาหารแช่แข็งเพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าประเทศของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งในเรื่องของ ทรัพยากรนะเทคโนโลยีนะการขนส่งนะการเก็บรักษานะการ สำรองสินค้าหรือแม้กระทั่งการส่งสินค้าออกไปเนี่ยความปลอดภัยหรือมาตรฐานทางด้านอาหารต่างๆเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยก็ได้รับการยอมรับแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับกลับมาเป็นรายได้ให้กับประเทศของเรานั่นเองนะครับ 3 เป็นในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยคืออะไรแน่นอนมันเป็นเสมือนเงาตามตัวเรามาถ้าเราต้องการที่จะเป็นประเทศที่มาเป็นอันดับหนึ่งนะของการ ใช้หรือของการ เขาเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของการส่งออกสินค้าหรือเป็นเจ้าต้นๆของโลกเนี่ยแน่นอนเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็ยังจะต้องได้รับการยอมรับและที่สำคัญเราจะได้รับการยอมรับได้เราต้องเกิดการพัฒนาเกิดการใช้เกิดการ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเทคโนโลยีอันนี้เราก็รวมไปถึงเรื่องของการได้รับการรับรองมาตรฐานอาหารต่างๆที่ทั่วโลกต่างให้การยอมรับของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือเป็นตัว ตามมาเลยคือเทคโนโลยีเนี่ยมันถูกพัฒนานะครับว่าเราจะผลิตอาหารยังไงให้ออกมามากที่สุดเท่านั้นเองนะครับ 4 อันนี้สำคัญมากทดแทนทรัพยากรที่กำลังจะหมดไปโอ้ยอันนี้เป็นเรื่องที่เราเนี่ยสามารถเห็นได้จากข่าวและสื่อต่างๆมากมายเลยว่า ทรัพยากร ในการผลิตอาหารของเราเนี่ย เมื่อใช้ไปแน่นอนทรัพยากรเนี่ยเมื่อใช้ไปเนี่ยมันก็จะเกิดการหมดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่เราจะ หาทรัพยากรอื่นๆมาทดแทนโดยที่ยังคงประสิทธิภาพแล้วก็ยังคงความสามารถอยู่เหมือนเดิม นี่คือความเขาเรียกว่าความพัฒนาต่อเนื่องก็คือการค้นหาสิ่งต่างๆนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิด ทรัพยากร A กำลังจะหายไปหรือน้อยลงจนห้ามนำมาผลิตแล้ว เราจะสามารถใช้ทรัพยากรอะไรอื่นอีกได้บ้างในการที่นำมา ใช้แทนทรัพยากรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการพัฒนามันก็จะควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีในข้อที่3นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะฮะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตอันนี้เป็นในเรื่องของเมื่อประชากรประชาชนในประเทศเรามีความกินดีอยู่ดีแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มาตรฐานชีวิตของแต่ละประเทศเนี่ยได้รับการพัฒนา เราจะเห็นได้จาก ประเทศที่ขาดแคลนอาหารเราจะเห็นได้จากประเทศที่อาหารไม่เพียงพอตรงนี้เนี่ยเราก็จะมองเห็นแล้วว่าโอ้โหประชาชนเนี่ยเกิดเขาเรียกว่าโกลาหลในการ ไม่มีอาหารในการบริโภค เพราะฉะนั้นถ้าประเทศไหนสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของอาหารให้เหมาะสม สามารถที่จะใช้ได้ ให้เพียงพอกับปริมาณของประชากรในประเทศเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีทำให้ประชากรของเรานั้นมีความกินดีอยู่ดีนั่นเองนะครับ นี่ก็คือความหมายอย่างรวมๆนะครับในเรื่องของธุรกิจหรืออุตสาหกรรมอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงประชากรในประเทศการส่งออกพัฒนาเทคโนโลยีทดแทน ทรัพยากรที่กำลังจะหมดไป แล้วก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตในเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตเนี่ยเราก็ได้ผลพวงมาจากเรื่องของการส่งออกนั่นเอง เมื่อประเทศเราทำการส่งออกจำนวนมาก เราก็จะได้รายได้กลับเข้ามาพัฒนาประเทศของเราจำนวนมากนั่นเองนะครับ นี่ก็คือความหมายของธุรกิจอาหารนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหาร นอกจากนั้นเนี่ย ยังกระจายไปในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารด้วยนะครับก็คือการหมายถึงอุตสาหกรรมที่นำผลิตผลจากภาคเกษตรนะครับ อันได้แก่พวกพืชปศุสัตว์ หรือว่าการประมงเนี่ยมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตอาหาร รวมถึงผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยอาจผ่านกระบวนการแปรรูปในขั้นต้นขั้นกลาง เป็นสินค้ากึ่งสำเร็จรูป หรือสินค้าขั้นสุดท้ายที่ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปก็ได้ในช่วงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยตรงไหนที่เราจะสามารถหยิบหรือว่าเอาออกมาใช้ได้ อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นสินค้าประเภทกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า เป็นประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆ หรือสินค้าประเภทโฟเซนเป็นขั้นสุดท้ายก็จริง แต่ว่ามีการแช่แข็งจุดเยือกแข็งเลย แล้วก็ออกมาเพื่อที่จะ แช่เย็นไว้หรือเก็บไว้ได้นานนะครับ เพื่อที่จะเอามาอุ่นในคราวหน้ารับประทานได้ในคราวหน้า หรือเก็บอาหารได้จำนวนมากนั่นเอง